สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมแปดริ้วดั้มซิ่ง เช่นเคยนะครับ วันนี้ ผมมาตักดินที่บ่อดินนะครับนี่ ดินเป็นคล้ายๆหินนะครับ หินผุนะครับ นี่รถพ่วง กำลังตักอยู่ นะครับ กับเจ้าSANYนะครับ นี่ วันนี้ผมเอาเจ้าเมก้ามานะครับ นี่วันนี้ผมเอาเจ้าเมก้ามา ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศยามเย็นนะครับ ก็เที่ยวนี้เป็น เที่ยวสุดท้ายแล้วครับ เวลาก็ใกล้จะห้าโมง ประมาณสี่โมงกว่าแล้ว บ่อน่าจะปิดประมาณห้าโมงครับ ก็เลยนี่พาเพื่อนๆมาชมเจ้าSANYนะครับกำลัง ตักดินนะครับ ใส่รถ พ่วงนะครับ เหมือนข้างหลังเขาจะเอาดินเปียกใส่ไปหน่อยนะครับ เพราะดินทางโน้นมันเปียกกว่าข้างหน้า สองคันนี้ เป็นคนละรุ่นกันนะครับ ตั้งเท่าที่คุยกับคนขับเมื่อเช้านี้ครับ นี่นี่สองคันนี้ครับ ระหว่างคันนี้ กับคันนี้นะครับ ที่คนขับบอกปุ้งกี่คันนี้ใหญ่กว่า ปุ้งกี่คันนี้ใหญ่กว่า นะครับ อันนี้เป็นรถที่บ่อนะครับ ส่วนสิบล้อนี่มาซื้อดินครับสิบล้อนี่มาซื้อดิน สิบล้อวิ่งทั้งวันครับ ผมมาติดคิวทั้งวันเลยวันนี้ วันนี้ผมออกสายหน่อยครับแต่ได้แค่หกหกประมาณหกเที่ยว รถยังเข้ามาอยู่เรื่อยๆครับนี่ รถยังเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ผมชอบดินแบบนี้นะที่มันออกเป็นหินหินนิดนึงนะ เอาไปถมแล้วผมว่ามันแน่นดี ถมบ่อถมอะไรเงี้ยครับอยู่ปึกเลย เที่ยวนี้ก็เที่ยวสุดท้ายครับ อีกเที่ยวหนึ่งก็หมดเวลาแล้ว ปาดเสมอเลยครับไม่เห็นดินเลย อืม อืมลื่นแล้วครับลื่นแล้วครับ ลื่นกันแล้ว ทำไง ดูครับเจ้าSANYจะทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ จะไปรอดไหม จะไปรอดไหม จะไปรอดไหมโอ้ไปแล้วครับเฮ้ย เอา เอาเข็นหน่อยเจ้าSANY ดินมันเปียกๆแล้วครับคือน้ำมันออก น้ำมันออก ไปแล้วดูครับว่าจะขึ้นไหวไหม ดินมันเย็นแล้วค่อนข้างจะชื้นนะครับ ดินมันเย็นแล้วค่อนข้างจะชื้น ดูครับจะไปไหวไหม จะขึ้นไหวไหม จะขึ้นไหวไหมครับเรามาดูกันจะขึ้นไหวไหม อืด โอ้โหเรียบร้อย มีเข็นทุกเที่ยวครับตรงนี้ มีเข็นทุกเที่ยวครับวันนี้แต่ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเกรงใจ เจ้าของรถเขาเดี๋ยวจะว่าเอาเขาไป แบบนี้ครับ นี่ตั้งหลักใหม่ครับ ตั้งหลักใหม่ตั้งหลักใหม่ ส่งน้อยครับส่งน้อย เอาเอาใจช่วยกันครับเอาใจช่วยหน่อยเอา จะไปไหม จะไปไหม จะไปไหมครับจะไปไหมครับเรามาดูกันครับจะไปไหม เอ้ย จะไปไหม เรียบร้อย สงสัยต้องเข็นนะครับ สงสัยต้องเข็นสงสัยต้องเข็น เดี๋ยวเรามาเอาใจช่วยกันหน่อยครับเรามาจะเอาใจช่วยหน่อยครับเอา จะขึ้นไหมมาดูกันเอา เอา จะขึ้นไหม จะขึ้นไหม เอ้ย ปืด เอา โอ้โห นิดเดียว นิดเดียวเอง นิดเดียวเองนะครับนิดเดียวเอง นิดเดียวเองนิดเดียวเอง นิดเดียวเองครับปะทะเนินนิดเดียว เดี๋ยวเจ้าSANYคงจะเดินไปเข็นนะครับ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี นะครับตัวนี้ ใจนี้ครับพี่เดี๋ยวเข้าไปเข็นให้นะครับ ใจเย็นๆนะครับ อืมพี่เขาไม่ยอมนะครับพี่เขาไม่ยอมนะครับถอยลงมาอีก พี่ไม่ยอมนะครับ ที่เขาเห็นกล้องเขาเลยไม่ยอม นี่ เจ้าSANYไปแล้วนะครับ มาแล้ว เจ้าSANYมาช่วยเข็นนะครับ เฮ้ยเขาออกไม่ได้กันนะเราจะออกไหวไหม เดี๋ยวเราไปดูกัน ดู ดูว่าจะขึ้นไหวไหม เอา เอาไหวไหม ไหวไหมไหวไหม ไม่ไหวนะครับเจ้าSANYเอาดันตูดหน่อย เอาเจ้าSANYช่วยหน่อยครับ เออ โอ้โหไปแล้ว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  พออากาศอากาศเย็นน่ะแล้วก็ดินมันก็จะชื้นแล้วครับ เมื่อตอนกลางวันยังแห้งๆดีอยู่เลยครับเนี่ยพอตกเนี่ยประมาณสักสี่โมงกว่าห้าโมงเอาแล้ว โอ้ย เอา เอา เอาไปแล้วครับไปแล้วครับเอ้ยเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อย เนี่ยครับดินมันจะเปียกเนี่ยครับเนี่ย พอเย็นแล้วดินมันจะเปียกแล้วครับนี่ เราจะออกได้เปล่าไม่รู้เฮ้ย ครับเรียบร้อยเรียบร้อย ครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ กับช่องแปดริ้วดั้มซิ่งนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ